สวย ตายหมดแล้วตายหมดแล้วข้างหลังว่ะเหลือทางนู้นอ่ะ
ล้มได้ไง ง่วงนอนแล้วเนี่ย
มัวแต่ไปดูคลิปโป๊เบอร์หนึ่งอะดิตายแล้ว
ไม่ใช่ไม่มีเธอก็ว่าไป
ใส่เลย
เบอร์หนึ่งไม่ผ่านแล้วเนี่ยเบอร์หนึ่ง
เสียหายแล้วนะ
เสียหายดิใช่ป่ะเพื่อนเบอร์สี่
โอ้เต็มเลยมีแต่ญี่ปุ่น
ไม่ใช่แล้วไม่ค้นตรงไหนวะ
ตายแล้ว
ตายแล้ว
เล่นกูแล้ว
ตายตายอย่างเงี้ย
อีคือ อะไรน้องออยอันนี้ก็มีที่
เฮ้ย แต่เมื่อกี้เรายิงกันลังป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 ังเลยนะไม่มีอีกคืออีกคือนะ
เออ
น้องออยอันนี้ก็มีเห็ดหูหนู
ตายแล้วเบอร์หนึ่ง
ไม่ใช่ละ
<laughs>
น้องออยเห็ดหูหนูก็มี
อะไรคือเห็นหูหนูวะ
ไอ้อันนี้ไงที่กำลังดังที่อะไรเนี่ยไอ้ที่มีเห็ดหูหนูกับอะไรลูกอะไรนะลูกอันนี้นะ เป็นอะไรนะ
เบอร์ เฮ้ยเบอร์สามเขาทำอะไรวะเบอร์สาม
สามหลุดเหรอ
เราไม่รอนานแล้วนะ
สามหลุดเปล่า
เฮ้ยมาแล้ว
สามเก็บของ
เจอคน
เบอร์สาม
Marked a location.
ขึ้นรถด่วนเบอร์สาม
มันยิงกันใหญ่เลยมามันยิงกันใหญ่เลยนะ
เบอร์สาม
ไปเบอร์สามไม่อยู่เพื่อ
เบอร์สาม
ไปเบอร์สามไม่อยู่
หลุด
เบอร์สามไปดูคลิปโปอีคือ
กูว่าแล้วไม่ผ่านแล้ว
Marked a location.
เนี่ยเบอร์หนึ่งแม่งเสียขบวนหมดเลย
ไม่มาผมยิงก่อนนะ
มาแล้วนี่ไง
ไปแล้วเพื่อน หมด
มีเพื่อนมัน เพื่อนมาช้า
มาช้าแต่มาชัวร์ เฮ้ยมันอยู่ไหนวะเพื่อน
ตายแล้ว
หมดแล้วเหรอ โอ้โห
เฮ้ยนั่นไงนั่นไง
เฮ้ย
บ้านครับบ้าน มาแล้วมาหน้า
I'm really sorry.
มา
ล้มแล้วล้มแล้ว
สองตัวนะเพื่อนสองตัว
ล้มแล้ว
ข้างล่างอย่าเพิ่งไปไปเบอร์สองอีกตัวนึงข้างใต้
โอ้โหยิงไก่อ่ะ ฮ่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ
ไม่กดแล้วหนังโป๊
<laughs> ไม่ใช่เฮ้ยเสียหายหมด
<laughs> อ้าว ก็เบอร์สี่บอกอ่ะ